อิหยัง
ฮะ
กินหยัง
กินกาแฟ
กาแฟ
เออ
เอาว่ามันเลียนมาดำบ่แม่น
บอกบอกเลย นี่มาทำให้เอาเป็นปอบไทย
กินเนี่ย เราเราเคยกินเนื้อมาดำบ่
เออ
โอ้
มาอยู่ละบันบ่ดำก็ได้หาลังเที่ยดังเขา
ย โอ้เบิ่งหนังจีนลายนะ
อย่าไปกินจะคักหลายอันนั้นนั่นทุกมันกินยังไม่มันประโยชน์นี่
หนังจีน อันไหนมีประโยชน์
นี่
นี่น้ำปลานี่เห็นบ่นี่
น้ำปลาจังในน้ำจิ้ม
ใส่
นี่
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มจังโอ้ยเนาะ ว่าไปทั่วไปจิ้ม
แล้วที่จิ้มเฮ็ด
บ่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มโชคดี
น้ำ เออคือมีแต่ดี
น้ำจิ้มบ่ว่าจะเป็นเอ่อเนื้อย่างก็ได้ เนื้อปิ้งก็ได้
บ่
อืม
ยังอีกเอา
เอาเนื้อย่างเนื้อจิ้มเอ่อเอ่อบ่ว่าจะเป็นเนื้อ
เนื้อ
สามสั้น หรือว่าจะเป็น
เนื้อ
โอ้ยอ่าลูกชิ้น
เนื้อต้ม เออลูกชิ้น
ลูกชิ้นก็จิ้มได้
โอ้
เออ
อันจักบาทล่ะ
ฮะ
ซื้อจังได
เอาก็เอาเงินให้เพิ่นเพิ่นก็เอาน้ำจิ้มให้
จะไปฟื้นโรงพยาบาล
เอาก็
โอ้ อันละเท่าไหร่นะ
บ่บ่ บ่บ่บอกสู่ฟัง
อืม
มันแซ่บ อันนี้เออขวดละจักบาทก็สิซ้ำตลาดเพิ่นตัว
ว่า เออ น้ำจิ้มเนื้อย่างสุกี้โชคดีโอ้ซื้อก็ดีดีเด้
เออ เออ ดีเชียงกินทั้งโชคดี
โอ้เป็นตะขมเนี่ย
เดี๋ยว
ดีเนี่ย
ดีฮะ
โอ้ย โอ้ ตลกมาพอกันเนาะ
อืม
อ่อนซ่อนเนาะโอ้ยมุกหลาย
บอกคันว่าดีขมเนี่ย
ดีผม
โรงพยาบาลถ้าว่าบีบอกคนไทยว่าดีเลย
ถูกถูกถูก
ถ้าดีนี่ผมนะ
เออความดี
ดี ผม
คุณเป็นคนดีมากแสดงว่าคุณเป็นคนผมมาก
คุณเออถูกถูกถูกเออถูก
เออ
โอ้มีออกมีอย่างนี้
อุ้ย
มี
มีมีอย่าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีอย่างพอเรื่องเลี้ยงเลี้ยง
มีออยมีออย
โมเมนต์โอ้ยดิ
มีออย
โอ้ย
ออยออยโออย
มี มีออยเออเออออย
อย
ย่อมาจาก
ย่อมาจาก อยองค์การบริหาร
<laughs>
ส่วนตำบล
อบตเมื่อไงล่ะ
แม่นบ่ แม่นบ่ไอ้
องค์องค์การบริหารอบต นะยะดีอย
มีออยน้ำมีอ้อยโอ้ยน้ำเออ
อยอย
อยอยองค์การอาหารอาหารอาหารและยาอีหยัง
มีมีมี เออ
เออถูกต้องถูก
ที่เพิ่นนั่นน่ะ
เออโอ
ต้องเอ้อ
เออ
ยเจ็บตายแล้วมัน
เกียบตาย
เอาบ่พูดถึงว่า
คิดเรื่องอยจะไปเฮียแตก
ผลิตได้จำหน่ายโดยบริษัทน้ำจิ้มโชคดีจำกัด
อืม
สองสองแปดหมู่ที่สิบเอ็ด
อืม
ตำบลหินตั้งอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
โอ้ขอนแก่น
หรือสิติดต่อนี่ก็ได้ง่ายๆ ไปอยากได้ไปไปจำหน่ายหรือว่าไปไว้ใส่ร้านของอาสถาพร
นะ
เบาสถาพร
บ่จะตาพร
แม่น
บ่บัดโคกสง่าตัวบ้านเพิ่น
เออนั่นล่ะมาติดต่อจากไอ้ ไปน้ำเพิ่นก็ได้เอาไปอยากไปเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่น
โอ้มาสถาพรคุ้ยน่ะบ่
เจ้าของฟาร์มควาย
ส สของฟาร์ม
เออเจ้าของคุ้ยเออเขาจะเอิ้นบ้านสถาพรคุ้ยเขาจะเอิ้นน่ะ
เออ
โอ้ย
บอลเขาจะเว่าใส่กันรัด
โอ้ยเมียเมียมันเป็นทับของเมียเพิ่นดอก
บ่
เออว่า
โอ้เมียเมียเอิ้น
ซื้อซื้อ
เลี้ยงไปคุ้ย
ซื้อซื้อตั้งแต่เป็นบ่าว
คือแท้เพิ่นบักอันนั้นแหละ
เออนั่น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 คือมันนั่นคือกันว่าติดต่อจะติดต่อใส่มันก็ติดต่อกับบ้านสถาพร
อ๋อ
เออเดี๋ยวเอาง่าย
เมาน้ำจิ้ม
ๆเงาจิ้ม
บอกกาแฟ
โอ้ยปวดโอ้ยปั่นกินเลียดมาดำห้ามเลย
แซ่บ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 
กับแพ้ยังไง
กาแฟโอเลี้ยง
โอ้ยยั่วโอ้ยยั่ว